สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจากช่อง I'm a Big Eye วันนี้นะคะ
I am Big Eye
แม่โอลี่และ
น้ำชี
น้ำขิงเราสองคนนะคะจะมาแงะแกะซอ
ของอยู่นี่แล้วนะคะ
งอะไรดีคะลูก อ๋อ ของอะไรคะเนี่ย ของอะไรคะเนี่ย
ชุดชิโนบุของหนูแน่เลย
เอ๊ะแต่ ใช่เหรอคะสภาพกล่องไม่น่าจะใช่นะคะเนี่ย
หนูว่าใช่ค่ะ
แล้วไอชิโนบุมันคืออะไรคะ เพื่อนๆอาจจะงง
คือตัวละครในดาบพิฆาตอสูรหรือว่า Demon Slayer นะคะ
แม่ตามไม่ทันแล้วค่ะทุกคน เอาเป็นว่า วันนี้เราลองมาแงะกันดีกว่านะคะ แต่ไม่ใช่กล่องนี้นะคะทุกคน <laughs> มันคือซองนี้ค่ะทุกคนเอ๊ะ
เย้
มันจะเป็นอะไรนะ
ชุดชิโนบุ ชุดชิโนบุชุดชิโนบุ
อ่ะ งั้นเราลองมาแกะกันเลยนะคะทุกคน ดูซิว่ามันจะใช่
ชิโน บุ
ของที่น้ำขิงอยากจะได้หรือเปล่า ไหนลองเล่าดิไอชุดนี้มันเป็นยังไงทำไมเด็กทั่วบ้านทั่วเมืองเขาถึงอยากได้กันจังเลยไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ทำไมมันดังดังดังจนแม่มีความรู้สึกว่า อะไรเนี่ยโอ๊ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ชุดชิโนบุ
อะไรเนี่ย
เสื้อของชิโนบุ
โอ๊ยใช่เหรอ
ใช่
อะไรเนี่ย
ค่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เสื้อของชิโนบุ
คือแม่ต้องบอกก่อนนะว่าคลิปเนี้ยแม่แกล้งน้ำขิงว่าเดี๋ยวเราจะมาแงะแกะซองกัน คือน้ำขิงรู้แหละว่าแม่สั่งเสื้อไปให้ แต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันมาส่งแล้วนะอ่ะพร้อมที่จะดูยัง
พร้อมแล้วค่ะไหนแม่บอกว่ามันจะมาเช้า
โอเค โอ้โหมีคนดีใจ มาเรามาแกะดูกันเลยเอาใจเย็นลูกฉันเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยโอ
หนูจะเอาไปโรงเรียน
้ ยอะไรเนี่ย เฮ้ย คุณพระเนี่ยเหรอ
ใช่
เนี่ยเหรอคือเสื้อ
ค่ะ ใช่
เนี่ยนะคือเสื้อชิโนบุ
ถูกต้อง
ถูกต้องไหมอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ถูกต้องจนดีใจจนเสียงเวลานี
อ่ะ ไหนลองใส่สิ้เธออ่ะ เอาให้เห็นอยู่ในกล้องด้วยอ่ะ
ตัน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 
เอาลุกขึ้นยืนสิจ๊ะ โอ้โห อะไรเนี่ยเอานั่งลง ทุกคนชุดเนี้ยนะชุดชิโนบุโอ้ยคุณแม่จะบ้าตายเพราะถ้าคุณแม่ก็ตามไม่ทันเหมือนกันนะว่ามันคืออะไร สรุปแล้วคือไอ้เรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันมีหลายตัวมากๆเลยไอ้เบาๆก่อนมันมีหลายตัวมาก ตัวที่ดังๆชื่ออะไรนะที่คาบกระบอกไม้ไผ่อ่ะ
ไม่สอ
เนซุโกะแต่ว่าเหมือนแบบตัวนั้นชุดนั้นคือแบบเกลื่อนไงตัวนี้ถามว่าเกลื่อนไหมก็เกลื่อนเหมือนกัน ตัวนี้แม่สั่งมาให้น้ำขิงนะจ๊ะจ้า
ลาซาดา
ไม่ใช่ลาซาด้าสิ จาก Youpik ค่ะทุกคนไปอุดหนุนกันได้เลยนะใน Youpik มีนะจ๊ะ ใครสนใจก็ไปโหลดแอป Youpik แล้วก็ใส่รหัสคำเชิญ 108845 นะของแม่เอง แล้วก็ไปพิมพ์ไปเลยว่าอีอะไรนะ เสื้อดาบพิฆาตอสูรอะไรเดี๋ยวไปเลือกเอาเลยว่าจะเอาแบบไหนเนาะตัวนี้ก็ <coughs> คงจะสมใจปรารถนานางแล้วนะจ๊ะเพราะแม่ก็เห็นเด็กทั่วบ้านทั่วเมืองเขาใส่กันอะในเมื่ออยากได้ก็จัดให้นางไปโอ้นี่คืออาการตื่นเต้นดีใจของแท้ทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้บอกนางก่อน ว่าเราจะมาถ่ายคลิปแกะซองเสื้อชิโนบุของนางโอเคไหม
ไหนแม่ บอกว่ามันจะส่งช้าไวมากเลย
อ้าวก็ surprise ไงทุกคนนี่แหละคือ surprise นะคะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวให้น้ำขิงเขาไปชื่นชมกับไอ้เสื้อชุดชิโนบุของเขาก่อนนะ ไปแล้ววันนี้แม่กับน้ำขิงลาไปแล้วทุกคน
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย